สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มกราคมไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ขออภัยนะคะ อาจจะทำคอนเทนต์ล่าช้านะคะ พอดีว่าเดือนนี้ภุ้นชิ่ทำคอนเทนต์เยอะมากนะคะ เพราะว่ามีคอนเทนต์ของปีใหม่นะคะ ที่แน่นมาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ส่วนนี้ช้าไปนิดนึง ต้องขออภัยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงของชาว ราศีมังกรเกี่ยวข้องกับความรักของคุณนะคะ ในเดือนธันวาคมสุดท้ายแห่งปีนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตนะคะ สับไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ มาขอเริ่มเข้าสู่การทำนายดวงกันเลยนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่พระราชาถือเหรียญนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่10เหรียญความร่ำรวยความมั่งคั่ง สมบูรณ์พูนผลมากนะ ราศีมังกรนะคะ เป็น พระราชาถือดาบนะคะ ขอโทษค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ บอกผิดเนาะ5เหรียญนะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ The Magician เลิศมากชาวราศีมังกรเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณมากๆนะคะ หลายๆอย่างในชีวิตของคุณเนาะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่3ดาบนะคะ4ดาบมา ไหลติดกันมาเลยนะคะ7ดาบแล้วก็สุดท้ายของคุณนะคะ เป็น energy ของไพ่7เหรียญเรากำลังพูดถึงดวงความรักอยู่นะ แต่ทำไมมันไม่มีไพ่แห่งความรักเกิดขึ้นเลย มันมีแต่ในเรื่องของความมั่นคงอุดมการณ์การแก้โจทย์ปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างของคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงก่อนนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ อาจจะอยู่ในจังหวะชีวิตที่ผ่านมาคุณมีแต่ปัญหานะคะ เข้ามาเยอะมาก ความบอบช้ำ การถูกนอกใจ ความเสียใจ ความรักที่ไม่ไปถึงฝั่ง หลายๆท่านอยากมีความรัก อยากมีความสุข อยากมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ติด อะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะทำให้คุณไม่สามารถที่จะเดินหน้าในเรื่องของความรักได้เลย โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ในเรื่องของความสุข มันเป็นเงินทองมันเป็นเรื่องของปากท้อง มันเป็นเรื่องที่คุณให้ความสำคัญมากๆ เพราะคุณมองว่าถ้าการเงินไม่ดีความรักก็ไปต่อไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นเส้นคู่ขนานกันพอสมควรนะคะ ชาวราศีมังกรตอนนี้นะคะ หลายๆท่านกำลังประสบความสำเร็จทางด้านการเงินในการทำธุรกิจหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งอยู่ในจุดที่ดีมากๆ แต่ความหมายความรักมันเป็นจุดที่เหมือนคุณกำลังมีความสับสน เหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงของการชั่งใจหรือรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยคำตอบ รอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนรอจังหวะที่เต็มไปด้วยความรู้สึกของความอดทนความอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่าพลังงานไพ่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนใบหน้าของคุณแบบไม่ค่อยมีรอยยิ้มเลยนะคะ มีแต่ความเคร่งเครียด ความกดดันที่จะต้องเร่งทำมาหากินเร่งที่จะมีเงินเข้ามาเยอะๆนะคะ มันก็เหมือนผู้ประสบปัญหาทางความรักมาแหละนะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในพลังงานความรักของคนโสดชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นอย่างไร สำหรับดวงคนโสดชาวราศีมังกรเนี่ย หลายๆท่านค่อนข้างจะ โซซาโซเซเหมือนกัน คนโสดอาจจะเคยตกอยู่ในห้วงของความรักที่คุณคิดว่านี่คือคนที่ใช่ของคุณแล้ว คุณอยากจะแต่งงานกับเขา คุณอยากจะเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับคนคนนี้ คุณเลือกแล้วแต่อยู่ๆมันก็มีความรักในเรื่องของการถูกนอกใจกันขึ้นมา หรือว่าความรักที่เราดีเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับเขาก็ไม่พอดีสำหรับเขานะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันถึงจุดที่จะต้องมีการยุติแยกนะคะ แยกย้ายเลิกขาดจากกันต่างๆนะคะณ ตอนนี้เวลานี้ชาวราศีมังกรอาจจะแทบจะไม่คิดถึงในเรื่องของความรักเลย เพราะว่าคุณอาจจะผ่านจุดของความบอบช้ำของความเหน็ดเหนื่อย หรือการต่อสู้กับปัญหามาอย่างเยอะมากๆ ทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องให้เวลากับการคิดเยอะมากขึ้น เลือกคนเยอะมากขึ้นว่า เลือกแบบไหนถึงจะไม่พลาด เลือกแบบไหนถึงจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณเนี่ยนะคะ เพราะว่าเหมือนเรดาร์ของคุณพังไปหมดเลยในที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในโหมดของการระแวง <laughs> นะคะ แอบวางแผน แอบซุ่ม หรือแอบคุยกับใครบางคนอยู่หรือเปล่า แต่ก็ยังไม่เทใจไปซะทั้งหมด เป็นลักษณะเป็นการคุยเพื่อสำรวจท่าทีลักษณะของคนคนนั้น หรือคุยเพื่อชั่งใจกับตัวเองว่าเป็นคนที่ใช่ของคุณอยู่หรือเปล่านะคะ สำหรับไพ่ขึ้นมาชาวมังกรตอนนี้ใจของคุณ 90% มันอยู่ที่โอกาสหน้าที่การงานตำแหน่งความสำเร็จ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังปั่นเงินอย่างหนักเลย จากจุดที่คุณอาจจะเคยแบบติดลบในเรื่องของการเงิน หมดเกลี้ยงจากบัญชีเลย มีในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของการโดนฉ้อโกงต่างๆนะคะ แต่สถานการณ์ตอนนี้บอกได้เลยว่าการเงินของคุณกลับมามั่งคั่งมากๆนะคะ หาเงินเก่งมากๆนะ การเงินของคุณโดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะมีความเชื่อมั่นกับความรู้ความสามารถหรือความมั่นคงของตัวเองนะคะ มีถามว่ามีคนจะวนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณไหมสำหรับคนโสดนะคะจริงๆก็มีหลายๆคนที่อยากทำความรู้จักกับคุณเพราะว่าด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์มีความรู้มีความสามารถ แต่คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่คัดคนเยอะพอสมควรเลยนะคะเหมือนคุณจะใช้เวลาในการดูคนเยอะขึ้นเพราะกลัวผิดพลาดนะคะในเหตุการณ์ทางความรักนะคะไพ่6ดาบ มันเหมือน คุณน่าจะมีใครบางคนที่คนที่เขาอยู่ในใจของคุณนะคะ ใครบางคนที่เขาอยู่ในใจของคุณ เหมือนมีคนมันเหมือนติดค้างอยู่ในความรู้สึกของชาวราศีมังกรนะคะ คนคนนี้แต่คนอาจจะเคยรู้จักกันไปแล้ว แล้วความรักมันไปต่อกันไม่ได้นะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเราประเมินเหตุการณ์อะไรบางอย่างผิดไหม เพราะว่าคนคนนี้เป็น The Empress The Empress หมายถึงผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความพร้อม จิตใจดี วาสนาดี อำนาจบารมีคือสูงมากนะคะ เป็น The Empress เนี่ยหมายถึงคนที่ เรียกว่าสูงส่งแล้วกันนะ เราใช้ภาษากันง่ายๆคือสูงส่งนะคะ เป็นจุดที่ตัวคุณคิดเยอะมากว่าคุณจะทำอย่างไรอะในการที่จะเข้าหาคนคนนี้หรือจะสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันได้ หรือว่าคุณ ยังมีความอาวรณ์นึกถึงคนคนนี้ที่คุณเคยรู้จักแล้วคุณตัดความรู้สึกออกจากเขาไม่ได้เลย คุณทำตัวไม่ถูก คุณตัดสินใจไม่ได้นะคะ มันก็เลยเป็นช่วงของการแอบส่องดูข้อมูลดูความเคลื่อนไหวของเขาคนนี้อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเส้นทางความรักของคนโสดนะคะ คุณจะหลุดพ้นออกจากปัญหาความรักเก่าๆ ความรักเก่าๆก็คือแฟนเก่านะคะ คู่สามีภรรยาที่เคยล้างลากันไปก็ได้นะคะ จะมีการเลิกยุติกันไป เนี่ยคนที่เคยห่างเหินนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนอยู่กับตัวเองนะ แล้วก็กอดความเจ็บปวดความเสียใจ แต่สุดท้ายเบื้องบนจะช่วยนะคะ จะช่วยผลักดันนะคะ จะช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางอย่างทำให้คุณจะได้มีโอกาสได้คุยกับคนรู้ใจของคุณ กับคนพิเศษ กับคนที่คุณแอบชอบ หรือโชคชะตากำลังจะจัดสรรคู่บุญคู่บารมี คนที่ศีลเสมอกันกับคุณจริงๆเข้ามา แล้วจะเป็นความรักที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ความรักกับคนคนนี้ไม่ง่าย เส้นทางของคุณดูเหนื่อยมาก มีทั้งการรอคอย มีทั้งในเรื่องของการอดทนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนะคะ หลุดพ้นจากความไม่มั่นใจความไม่แน่นอน จะกลายเป็นการเริ่มเข้าหาที่เต็มไปด้วยการเปย์ในเรื่องของการเงิน หรือว่าถ้าเป็นสาวๆนะคะ ก็ถ้าเป็นขอโทษค่ะ ถ้าเป็นหนุ่มๆอ่ะ คุณอาจจะแบบ ได้เจอความรักที่แบบเหมือนครอบครัวเขาต้อนรับคุณอ่ะ มีความแบบรู้สึกภูมิใจอะไรประมาณนี้นะคะ ภูมิใจในตัวคุณของคุณมากๆนะคะ นั้นคนโสดนะคะ คุณก็ได้เจอความรักที่มั่นคง ความรักที่ดีและเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวตนของคุณด้วยว่า คุณก็มีอะไรที่ไม่น้อยหน้าเขา คุณก็มีอะไรที่มันเท่าเทียมกับเขาคนนี้เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ขอดูให้ว่าเป็นยังไง มันเหมือน คนคนนี้ทำให้คุณอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระอยากทำงานที่ตามใจตัวเองขึ้นมานะคะ การรอคอยของคุณครั้งนี้ เหมือนมันเป็นการรอคอยความรักที่แสนจะพิเศษของคุณมากๆมันเกี่ยวข้องกับการเงินจริงๆเงินก้อนใหญ่ถ้าคุณได้เงินก้อนใหญ่มาคุณก็จะมั่นใจในการที่จะเดินหน้ากับความรักหรือตอบรับความรักเนี่ยเห็นไหมเป็นการตอบรับความยุติธรรมความเท่าเทียมกัน การรอคอยเท่านั้นนะคะเหมือนคุณก็ไม่รู้ว่าการรอของคุณอ่ะมันจะไปถึงเมื่อไหร่มันเมื่อไหร่มันจะสำเร็จน่ะ รอคอยคุณอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือนะคะคุณถึงจะได้รับสิ่งดีๆแล้วก็ความรักถึงจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ มาทีนี้เรามาดูในด้านของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีมังกรเป็นยังไงสถานการณ์รุนแรงมากเหนื่อยมากนะคะจุดเริ่มต้นก็ มันเป็นในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่นะคะอาจจะเป็นจังหวะที่คุณมีปัญหาชีวิตมีปัญหาการเงินหรือว่าคนคนนี้อาจจะมีปัญหาชีวิตเหมือนกันแต่ความรักโดยพื้นฐานแล้วพวกคุณมีใจที่ดีต่อกันมากๆเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะแต่มันจะมีเรื่องที่ทำให้พวกคุณห่างเหินต่อกันนะคะห่างหายจากกันไปเลยไพ่3ดาบกับไพ่4ดาบนะคะไพ่3ดาบกับ4ดาบก็คือเป็นความรักของการมีมือที่3การทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจเราทำให้มีการไม่ติดต่อสื่อสารอะไรเงียบขาดจากกันไปเลย นะคะณตอนนี้คุณอาจจะอยู่นิ่งๆอยู่กับการทำงานสร้างผลงานหรือว่าคอยสอดส่องนะคะดูฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะคะว่าเขาเป็นยังไงเหมือนลึกๆคุณแอบรอคอยการติดต่อกลับมาการปรากฏตัวของเขาจะอยู่ตรงหน้าของคุณหรือสายโทรศัพท์ของเขาเบอร์ของเขาจะโทรเข้าหาคุณเนี่ยเหมือนสิ่งที่คุณรอคอยมันเริ่มมีแต่ความเงียบนะเงียบหายไปหมดเลยก็เลยทำให้ ลึกๆคุณก็ยังมีความเสียอกเสียใจมีความแบบเหมือนทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะคะแล้วก็เลยไปก้มหน้าก้มตาที่จะทำงานนะคะ ขอดูนะคะเนี่ยการหันหลังจากไปของใครบางคน มันเหมือนคุณคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่จริงๆกลับมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณมากเพราะว่าเหมือนคุณไปต่อไม่ถูกอะค่ะคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อคุณจะต้องตัดสินใจยังไงเหมือนคุณเริ่มรู้นะคะหรือคนคนนั้นเริ่มรู้เกี่ยวกับตัวคุณได้เรื่องราวสลับกันได้นะคะแต่เหตุการณ์ตรงเนี้ยนะคะมีในเรื่องของความวุ่นวายต่างๆเข้ามาแต่ ความเป็นไพ่ สี่ไม้เท้านะคะครอบครัวจะเป็นกาวใจหรือว่า จะเป็นการคืนดีกันนะคะจะเป็นการคืนดีกันเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความรู้สึกของความอบอุ่นปลอดภัยที่จะรักมีความรู้สึกดีร่วมกันเรื่องราวของความวุ่นวายอะไรต่างๆกำลังจะหายกำลังจะหมดไปแล้วนะคะ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นขอดูความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามที่มีต่อชาวราศีมังกรนะคะ เงียบมากนะคะอาจจะดูนิ่งเงียบนะคะแล้วก็เข้าถึงยากด้วยโดยที่ ตัวเขาเหมือนคนหันหลังให้กับความวุ่นวายทุกอย่าง แล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบมีจิตวิญญาณที่สูงส่งมากๆนะมันถึงสะสมบุญบารมีมาเยอะ แล้วมีในเรื่องของสัมผัสพิเศษ หรืออะไรที่คนอื่นคนทั่วไปทำไม่ได้แต่เขาทำได้นะคะไพ่ Judgment ขึ้นมานะ เขาเป็นคนที่หยั่งรู้ในเรื่องของอดีตชาติอะไรเงี้ยได้นะ ความสามารถเขาเยอะมากนะคะ แต่เขาเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยแสดงไม่แสดงออกเยอะนะคะไพ่ The Hangman เนี่ยเป็นความสามารถที่ผิดแผกจากชาวบ้านชาวช่องเขา คนอื่นทำได้เขาทำไม่ได้อะไรประมาณนี้จะสลับกันนะคะ คนคนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือความเจ็บปวด คือความไม่เชื่อใจ หรือการได้รับวิบากกรรมทางความรักที่เขามารับเคราะห์แทนคุณไหมนะคะ สิ่งที่เขามีต่อคุณคือเหมือนเขาอยากออกนะคะ อยากออกอยากถอยออกไปเลย แต่ก็ยังมีอะไรบางอย่างที่รั้งที่ยื้อที่ดึงเขาเอาไว้อยู่เหมือนกัน ก็เลยทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์ของความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็เลยอาจจะแบบดูนิ่ง ดูเงียบดูหายไปเลยนะคะ ขอดูต่อนะคะว่าเป็นยังไง บทสรุปทางความรัก นะคะ ความรักครั้งนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะ ผ่านอะไรมาเยอะจนทำให้มีสติมากขึ้นในการประคองความรักนะคะ จุดที่เหนื่อยที่สุดจะผ่านไป แต่จะกลายเป็นความมั่นคงและสดใสสบายใจ คุณทั้งคู่ยังไงก็ได้ลงเอยกันนะคะ จะมีการขอโทษให้อภัย การร้องขอโอกาส หรือการชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นการย้อนหวนคืนมาพบกันที่เต็มไปด้วยความรู้สึกความอบอุ่น ส่วนใครที่ไม่หวังดีต่อความรักครั้งนี้ ความจริงอาจจะถูกเปิดเผยออกมา หรือว่ามีเรื่องที่เขาอาจจะต้องพ่ายแพ้ไปนะคะ พ่ายแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ มันในเรื่องของ สิ่งที่แบบไม่หวังดี แต่ความรักของพวกคุณจะมั่นคงมากๆนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ขออนุญาตดูเพิ่มในส่วนของไพ่ Oracle ให้ค่ะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะ ความเบื่อหน่ายหรือการง้อก็ได้ อาจจะมีการง้อกันเกิดขึ้น นะคะ มีในเรื่องของเสน่ห์แรงดึงดูดนะคะ ที่ดึงดูดทั้งคู่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาความมีอีโก้ การไม่เข้าใจกัน มันก็เลยส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่มันเป็นความแยกย้ายห่างเหิน แต่ต่อจากเนี้ยนะคะ จะเป็นเด็กดีให้แก่กันและกันนะใช่ไหม จะเป็นความรักที่ว่านอนสอนง่าย อะไรที่กระทบกระทั่งจะไม่พูดถึง หรือต้องบอกว่าใครที่ไม่หวังดีเนี่ยแหละ อย่างที่ย้ำให้นะ มันจะมีเรื่องที่เขาจะต้องพังของเขาไปเองเลย หยุดยุติของเขาไปเองเลยนะคะ ก็ให้อภัยกันไปเนาะนะคะ จบๆเลิกแล้วกันไป แต่ว่าความรักของพวกคุณจะเหลือแต่ผลบุญกุศลอะไรต่างๆ ที่เคยทำร่วมสะสมกันร่วมกันมานะคะ ดีมากจ้านะคะมาดูกันต่อนะคะ ในดวงของชาวราศี มังกรนะคะที่เป็นคนมีคู่นะคะ สถานะของคนมีคู่เป็นยังไงนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะก็จะเป็นจังหวะที่เดี๋ยวคุณจะมีความสุขแล้วนะคะคุณอาจจะผ่านจุดของความทุกข์ความบอบช้ำการถูกทอดทิ้งการไม่มีตัวตนในความรักความสัมพันธ์นะคะทั้งที่คุณทำดีสุดของคุณแล้วแต่ ก็มันยังไม่พอหรือว่าความรักของพวกคุณเนี่ยอาจจะรักกันแหละแต่มันมีความจำเป็นที่ต้องห่างเหินกันในเรื่องของการทำงานหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องเข้าใจผิดกันแบบรุนแรงมากๆทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูพังมันดูแย่มันดูหนักไปหมดเลยนะคะในตรงนี้นะคะสถานการณ์หลายๆอย่างเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะต้องบอกว่าความรักของพวกคุณจะทำให้พวกคุณดูมีสติต่อกันและกันมากขึ้นนะคะสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือความร่ำรวยการเงินความเป็นครอบครัวที่อบอุ่นหรือการแบบ โปรเทคกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะดูเหมือนชาวราศีมังกรจะแบบเริ่มหึงหวงคู่รักเริ่มรู้สึกแบบไม่ไว้ใจเขากลัวมีคนมาแย่งความรักไปหรือเปล่าคะเพราะว่ามันเป็นการห่างเหินกันไปนานเหมือนกันเนาะแต่ว่ายังไงก็จะมีการ return นะคะเพราะว่าไพ่ The Fool คือการกลับมานับตั้งแต่เลขศูนย์ใหม่เลยพากันออกไปเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน เริ่มต้นกันใหม่ปฏิวัติกันใหม่มาในรูปแบบของความละมุนการใส่ใจการดูแลแล้วก็แคร์ความรู้สึกหรือว่าต่อให้มีอะไรก็จะหันหน้ามาคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะแบบจะไม่ปล่อยปละละเลยให้ปัญหามันบานปลายแล้วและที่สำคัญความรักครั้งนี้มากับในเรื่องของความมั่นคงนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ โดยรวมดีนะคะขออนุญาตดูความรู้สึกของคู่รักของคุณรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ The Star เขารู้สึกอะไรเหรอเขารู้สึกสบายตัวมากกว่าไหมตอนนี้ <laughs> เขารู้สึกยังไงเขาก็ยังรู้สึก มองว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาอยู่นะคะเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีสัญชาตญาณของการหยั่งรู้ที่แม่นยำมากๆเขาค่อนข้างจะไม่ใช้เหตุผลต่อความรักแต่ใช้ความรู้สึกนะคะเหมือนคนประเมินความรู้สึกของตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่เขาอาจจะดูเป็นคนที่นิ่งแล้วก็มีความเข้มแข็งมากๆนะคะ มันเป็น energy ของสุดท้ายจะมีการย้อนคืนกลับมาแล้วร่วมกันแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเหมือนพวกคุณจะจูงมือกันผ่านปัญหาของความหนักของความเลวร้ายทั้งหลายผ่านไปได้นะคะจะมีแต่เรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้นะคะก็เป็นกำลังใจนะคะพลังงานของคุณมาแบบ perfect มากการตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสะดุดรักมากนะคะเป็นคู่บุญคู่บารมีหรืออาจจะชวนกันทำบุญบ่อยๆมากขึ้นหรืออาจจะเป็นเดทแรกด้วยกันพากันไปทำบุญนะคะจะมีเรื่องของข่าวดีในความสัมพันธ์การประสบความสำเร็จหรือคนในครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขเข้ามานะคะ อะไรที่เคยแบบ ผิดพลาดกันไปอาจจะมีการพยายามอธิบายให้เข้าใจนะคะถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆปัญหาจะมีทางออกมีทางแก้ไขนะคะสุดท้ายแล้วกามเทพทำงานที่จะดึงความรักของคุณทั้งคู่กลับเข้ามาในเวอร์ชั่นของความโรแมนติกนะคะอะไรที่เป็นความเหี่ยวเฉานะคะไม่มีแล้วนะจะมีแต่ความสดใสสดชื่นการมีพลังที่ดีขึ้นมาแล้วก็ความรักครั้งนี้จะโดดเด่นมากจะมีแต่ความสุขนะคะคุณจะมีความสุขมากๆต่อจากนี้นะคะก็ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะเป็น ในดวงความรักล้วนๆเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะก่อนจากกันไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข้อมูลกับแฟนๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่อยากจะเรียนศาสตร์ดูดวงไพ่ทาโร่พลังแห่งชีวิตครั้งที่ 23 นะคะผู้ที่เปิดสอนนะคะในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 23 ถึง 24 ธันวาคม 2566 นะคะคลาสนี้เป็นคลาสสุดท้ายของปีและเป็นคลาสสุดท้ายที่เราจะใช้ราคาปกตินะคะส่วนปีหน้าจะเป็นราคาที่สูงปรับสูงขึ้นแล้วก็รอบที่สอนจะน้อยลงมากๆนะคะเพราะว่าจะมีธุรกิจมีอย่างอื่นเกิดขึ้นอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นอาจจะเอาเวลาไปทุ่มในตรงนั้นส่วนการเรียนการสอนจะน้อยลงจริงๆเพราะฉะนั้นใครสะดวกรีบเรียนนะคะในปีนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ